สบายดีพี่น้อง
Hello.
มาอีเลเดอร์พี่น้องเด้อ มื้อนี้มากับลูกชาย
They probably wanted to come.
กับลูกสาว ว่าพ่อใหญ่บ้าน say hi มาวัน
Hello.
เฮ้มอนิดา hi มื้อนี้สิพากันไปเอาอัน ไปเอาอันไปตึกเบ็ดแล้วก็สิไปเอาหอยจูบเด้อพี่น้องเด้อ ไปอีกแล้วบ่ได้อยู่บ่ได้เซาพักการก็แม่นไปโลดพี่น้อง ไปเดินทาง มา มานำกันไปพี่น้อง
Go under there.
ข้ามนี่ไป
Mom, just go under.
บอกข้ามไปเลย ดูมายูทูบ มา มานำกันพี่น้อง ทางไป
I know where we are.
สิไปเอาอัน ตึกเบ็ดแล้วก็สิไปเอาหอยจูบ เหตุการณ์มื้อนี้พักการเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดทุกๆคน มาเด้อมาเลาะไปเอาหอยจูบน้ำ Pheng ทางไปพี่น้อง ไปไหมพ่อใหญ่บ้านย่างก่อน
Oh,
พ่อใหญ่บ้านบ่อยากออกกล้องพี่น้อง <laughs> บอกพ่อใหญ่บ้านไปพ่อใหญ่บ้านบ่อยากออกกล้อง
Oh, my hands are. No, no.
Simon, aren't you gonna use the bathroom?
No, I don't need to anymore.
<laughs>
I thought you had to use the bathroom.
พ่อใหญ่บ้านพี่น้อง นี่ทางไปพี่น้อง ตะกี้มันเป็นฝนนี่แค่กันย่างไปยากยากฝนแห้งละ มาเด้อพี่น้องเอ้ยไปน้ำกันเด้อ ไปเลาะมื้อนี้พักก็สิไปเลาะก่อน โควิดสิบเก้าเนาะพี่น้องอยู่เฮือนหลายก็เมื่อยเนาะเขาก็พากันมาย่างมาเลาะแด่ มื้อนี้มานำลูก สองคนพ่อใหญ่บ้านยังอีกอยู่บ้านบ่มานำ เอ๊ะใกล้สิฮอดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่อนจุดหมายปลายทางเขาสิไป ตึกเป็ดเอาหอยสิทันน้ำบ่บุนี่ ถ้าน้ำลงมันจะเห็นหอยจูบน้ำขึ้นแล้วแล้วทราบแล้ว โอ้บ่แม่นน้ำตีกลับขึ้นแล้ววะหันได้ดิ น้ำขึ้นแล้วได้หันน่ะ
Then we gotta go all the way over there.
โอ้ว้าวน้ำขึ้น already บ่ได้หอยจูบแล้ว We're too late for the snail. ไปฮอดแล้วพี่น้องพุ่นบ่อนตึกเบ็ดอยู่พุ่นก็จะตึกเบ็ดอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้อง
We, we gotta go all the way over there.
Yeah, you see all the people fishing over there? I'm getting over there, the snail. Where?
We gotta go.
เอามาพี่น้อง มาเก็บหอยซะกันหอยจูบมาเด้อมาเด้อนี่เอื้อยพุ่นงมมุมมุมอยู่พุ่นแหละพุ่นนี่เด้นี่เด้พี่น้องเพเดนอันนะบอนเขาเก็บพุ่นลูกซ้ายอยู่พุ่นละพุ่นนะเห็นบอกพี่น้องลูกซ้ายอยู่พุ่นมาเป็นตึกเบ็ดพุ่นนะพุ่นงมงมอยู่พุ่นอันนั้นก็คนตึกเบ็ดนำหั่นนี่ยืนอยู่พุ่นคนตึกเบ็ดนำอันนั้นลูกซ้าย อันนี้งนหินที่เขาดึกยืนขึ้นไปตึกเบ็ดนี่พี่น้องเห็นบ่เขาก็ย่างลงมาตามนี่แหละนี่เครื่องเขาปาไว้นี่เด้มีไข่หินนะเขาย่านเมินไข่หินเนี่ยเขานี่เด้ก็เป็นอันนั้นเขาเจ้ามานั่งลิ่นกันนี่พี่น้องมันเป็นแปลนแปลนบ่อนนั่งที่ดีนี่เลยบรรยากาศนี่เด้นี่เด้เบิ่งซ้ายนี่ให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่เด้นี่เด้พี่น้องเอ้ยบางคนก็มาอาบแดด แต่มันก็บ่แม่นทะเลบ่อนที่คนตั้งมาอาบแดดมันเป็นทะเลที่ว่าเขาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องคนเถิบไปฝากเพิ่นแม่นเบิดพี่น้องเอ้ยพุ่นเจ้าเอาเหือออกพุ่นก็มีพุ่นน่ะบ่อนโหนหินแปลนๆนะเขาไปยืนตึกเป็ดกันเบิดแล้วนี่อยู่นี่ก็ยืนตึกเป็ดเวลาน้ำขึ้นนี่อยู่นี่เขาเจ้ายืนเบิดแล้วนี่บ่อนเพลงซี่ไปนี่นี่อันนี้เขามาเอาหอยจูบเพลงมาบ่ทันน้ำพี่น้องเอ้ยธรรมดามาตอนน้ำมันลงหั่นหอยจูบมันเต็มอยู่นี่มาตอนน้ำขึ้นแล้วเอาถึกตอนน้ำขึ้นใส่ละนี่เด้เห็นนี่บ่พี่น้องเด้หอยจูบเอามาถือตอนน้ำมันอันนั้นแล้วมันก็บ่ค่อยมีหน่วยใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อนี่เขามาตอนน้ำมันอันนั้นแหละนี่เด้
น้ำมันขึ้นแล้ว มันมันลงแล้วมันขึ้นโลดนะแห้งปั๊บก็ขึ้นเลยน่ะ
น้ำขึ้นแล้วพี่น้องนี่ นี่เด้มันสิอยู่จังซี่อยู่พี่น้องเด้นี่เห็นบ่หอยจูบหอยจูบอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อหน่วยใหญ่กว่านี้ก็มีพี่น้องเลยแต่ว่ามันน้ำมันอันนั้นละมันก็เลยบ่ค่อยเห็นหน่วยใหญ่ปานใดนี่ได้หน่วยซ้ำนี่ล่ะนี่ใส่กระคุพี่น้องนี่เด้ออืมขอเดินสิลงน้ำได้บัดนี้ขอให้ใส่เกิบอันนี้มา พี่น้องเด้อโอ้ยมื้อหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้องมื้อนี้มันบ่ทันน้ำนี่นะฮักกะหลายอยู่มันหักมันสิบ่ได้หน่วยตามเฮามักขนาดนี้เด้เด้มันสิอยู่อยู่จังซี่อยู่นี่นี่มันอยู่ตามมัน อันนี้แหละพี่น้อง นี่เด้ก็แม่นมันหักหน่วยน้อยเขาบ่อยากได้เนาะน้อยหลายก็ได้ มันก็อยากได้หน่วยใหญ่เลยนะ คุณเอื้อยเรามาทันน้ำแล้วโอเคอยู่กองก้นกูจูดอยู่ <laughs> อันนี้มาพอทันน้ำ มาสาโพดและสาละนายนางเอ้ย มาสาก็เลยบ่เห็นหอยปานใดนี่เด้ ก็ได้สำนัก นี่พี่น้อง เอาอยู่จังสิ เสิร์ฟมานี่ จังสิจังสิ เออมันนะ จังสินั่นนี่นี่ สิน่าสิบ่ได้ลงน้ำคือเอื้อย ลงน้ำปานใดเพราะว่าจังใดมันก็มาบ่ทันแล้วบ่อยากลงน้ำเนาะลงน้ำก็เปียกซื่อว่าซั่นซะ ก็หลายอยู่พอกินอยู่ดอกมาบ่ทันก็ได้ ขี้ลายเลือกเอาแต่หน่วยงามๆโอ้ยอยู่พี่พี่เด้ นี่พี่น้อง จะเห็นบ่น้ำข่อยบ่นี่นี่ตัวนี้เป็นหมู่อยู่นี่ อืม พี่น้องเห็นอยู่บ่ นี่เป็นหมู่อยู่นี่ อืม เด้ เป็นหมู่อยู่เพิ่นหักซื้อหน่วยน้อยหน่อยหนึ่งเนาะนี่เด้ เป็นหมู่กันอยู่นี่ แม่นเบิดเลยนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง อุ้ย เด้ อืม คือว่าวแหละเนาะพี่น้อง Pheng มาบ่ทันน้ำมันเลยบ่ได้หน่วยใหญ่ปานใด พี่น้องเบิ่งเด้อ เป็นหน่วยซ้ำนี่แหละ อันนี้ก็มื่นๆนะพี่น้องย่างไประวัง เปิดเขาเอาเลยพอน้ำมันขึ้นแล้วพุ่น พุ่นน่ะเต็มเบิดอยู่หั่นมีแต่หน่วยน้อยๆหั่น นี่พี่น้องเด้อ Pheng สายให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่เห็นบ่หอยจูบ นี่อยู่ในน้ำเขาก็แม่นเบิดหั่นพี่น้องพุ่น พุ่นอยู่ในน้ำหั่นแม่นเบิดอะหอยจูบนะ ซุบลุบซับลาบพี่น้องเอ้ยพุ่น เถิบไปหั่นเห็นบ่ มาหั่น แม่นเบิดอะนี่ นี่ ไต่เรือมาตามมือ Pheng นะ หอยจูบพี่น้องนี่พี่โคกนี่แม่นเบิดพี่น้องโอ้ยจะมันหลายพุ่นนะ กองอันเนี้ยอยู่พุ่นนะ
แต่เขามาพวกมาแข่ง
โอ้พี่น้องพุ่นนะมาตอนแห้งแห้งสิหลายพุ่นนะเป็นเถิบเป็นเถิบมึงเด้อ Pheng ให้เบิ่งพุ่นนะเห็นบ่ จีกันอยู่เป็นหมู่กันอยู่นี่ พุ่น พุ่น โอ้ยสะอ่อนบัดนี้ สะอ่อนแห้งเด้พี่น้องเอ้ย นี่ อืม มาเด้อมาเอาหอยจูบน้องข่อยพี่น้องมื้อนี้มาเก็บหอยจูบให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เขาสิเลือกเอาแต่หน่วยสีใหญ่ๆได้เนาะพี่น้องเนาะ น้อยหลายเขาก็สิบ่ได้เอาเนาะ